ครูบาครับ นี่คือรถอะไรครับ อ๋อ นี่คือรถจักรยาน3ล้อโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สามารถขับเคลื่อนมอเตอร์ให้รถวิ่งได้นะ ทำไมครูบาจึงคิดทำรถจักรยาน3ล้อโซลาร์เซลล์ครับ ยุคนี้การเผยแพร่ธรรมะ เอาแต่เดินก็คงไม่ไหว จึงต้องอาศัยรถจักรยาน3ล้อโซลาร์เซลล์ ช่วยในการเดินทาง จะได้ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน ประหยัดไฟฟ้า รักษาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ เพราะเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด พลังงานปลอดภัย ช่วยในการทำงานนะ ครับครูบา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ครูบาเองก็ไม่อยากพึ่งญาติโยม ไม่อยากให้ญาติโยมเป็นภาระ จึงต้องสร้างรถจักรยาน3ล้อโซลาร์เซลล์ขึ้นมา เอาไว้ใช้งาน เอาไว้เผยแพร่ธรรมะนะ ครับ ครูบา